รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการ English Social Life ค่ะ ภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคมนะคะ ติวเตอร์ตูนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะติวเตอร์ตูนจะพาทุกคนไปเรียนรู้นะคะ การใช้เสียงในภาษาอังกฤษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงหนัก เสียงเบา เสียงสูง เสียงต่ำนะคะ รวมถึงการใช้น้ำเสียงในการใช้ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความเสียใจดีใจนะคะ รวมถึงการขอร้องต่างๆ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยกับ อี พี หนึ่ง นะคะ Everyday English ค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ ซึ่งติวเตอร์จะเฉลยในตอนท้ายนะคะ ถือว่าเป็นการวัดความรู้ไปก่อนนะคะ แล้วก็นักเรียนนะคะสามารถจดคำตอบของตัวเองไว้ เดี๋ยวเรามาเช็คพร้อมกัน และถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะการเรียนของเรานะคะจะเริ่มจากการทำแบบทดสอบก่อนเรียนค่ะ เพื่อที่เรานะคะจะได้เช็คความรู้ของเราในตอนท้าย อี พี ซึ่งติวเตอร์นะคะก็จะเฉลยคำตอบที่ถูกต้องในตอนนั้นค่ะ นักเรียนนะคะสามารถเลือกคำตอบที่ถูกต้องในแต่ละข้อแล้วก็จดไว้นะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นที่คำถามข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว Which word is pronounced with sh sound? A. Seed, seed. B. Ship, ship. C. School, school. D. Stop, stop. Which word has the right stress? A. Dessert, dessert. B. Object, object. C. Pie, pie. D. Correct, correct.
Which sentence has the correct intonation? A. Are you sure? Are you sure? B. Is that your mom? Is that your mom? C. What do you want? What do you want? D. Why does she like that? Why does she like that? Anne. I won the first prize of singing contest last night. I won the first prize of singing contest last night. Jane. แอนพูดว่า ฉันชนะรางวัลที่หนึ่งในการแข่งขันร้องเพลงเมื่อคืนนี้ ถ้าเราเป็นเจน เราควรตอบว่าอย่างไรดีคะ A. I wish you good luck. I wish you good luck. B. Oh, that's not my business. Oh, that's not my business. C. I'm glad to hear that. I'm glad to hear that. D. I'm terribly sorry. I'm terribly sorry. ห้า Mali's father has an accident and now he is in the hospital. What should you say to Mali? Mali's father has an accident and now he is in the hospital. What should you say to Mali? พ่อของมาลีนะคะเกิดอุบัติเหตุ และตอนนี้เขาอยู่ที่โรงพยาบาล เราควรจะพูดอย่างไรกับมาลีดีคะ A. That's awful. That's awful. B. That's brilliant. That's brilliant. C. That's good news. That's good news. D. I hope he gets well soon. I hope he gets well soon.
การออกเสียงในภาษาอังกฤษนะคะมีสองเสียงที่สำคัญค่ะ ซึ่งเสียงแรกนะคะคือเสียง ch นะคะ และเสียงที่สองนะคะคือเสียง sh นะคะ ฟังอีกรอบนะคะ เสียง ch และเสียง sh นะคะ ถ้าฟังดูเผินๆนะคะ นักเรียนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมสองเสียงนี้มันคล้ายกันจังเลย หรือเหมือนกันจังเลยนะคะ จริงๆติวเตอร์อยากจะบอกแบบนี้ค่ะว่ามันมีความแตกต่างอยู่นะคะ เพราะว่าเสียงแรกนะคะ เสียง ch ที่สะกดด้วย ch นะคะ จะสั้นกว่าเนาะ จะสั้นกว่าอีกเสียงหนึ่งคือเสียง sh ที่สะกดด้วยเสียง sh นะคะแล้วเราจะฝึกยังไงคะในการที่จะพูดให้ชัดเจน ติวเตอร์แนะนำแบบนี้ค่ะ เอานิ้วขึ้นมาเลยค่ะ นิ้วชี้ของเรานะคะ แล้วก็เอาทาบไว้ที่ปากแบบนี้ แล้วทำเสียง แบบนี้ค่ะ เหมือนเรากำลังจะบอกให้ใครสักคนหนึ่งทำเสียงเบาๆ เราก็จะได้เสียง sh ที่ถูกต้องค่ะ ค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นความแตกต่างของทั้งสองเสียงนี้นะคะ ติวเตอร์ก็มี flashcard มาด้วยนะคะ หรือในภาษาไทยเราเรียกว่าบัตรคำนะคะ ซึ่งจะเป็นการจับคู่เสียงที่ใกล้เคียงกันเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำศัพท์คู่แรกเลยค่ะ แล้วนักเรียนไปฝึกพร้อมๆกันเลยนะคะ คำแรกนะคะ C H I P แปลว่ามันฝรั่งนะคะ ส่วนอีกคำนะคะเป็นคู่ของมันนะคะ S H I P แปลว่าเรือนะคะ ซึ่งเป็นเรือขนาดใหญ่นะคะ คราวนี้นักเรียนสามารถที่จะแยกได้ไหมคะว่าคำไหนใช้เสียง sh หรือ sh นะคะ เอาละค่ะ มาดูกันค่ะ สำหรับคำแรกนะคะ C H I P ออกเสียงว่า chip chip เสียงสั้นนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคำค่ะ S H I P ออกเสียงว่า ship ship เสียงยาวนะคะ สำหรับใครที่พลาดการออกเสียงสำหรับคำศัพท์คู่แรกไปไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าติวเตอร์ตูนเนี่ยมีสำรองมาให้ด้วยสำหรับ flashcard คู่ที่สองนะคะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกกันเลยค่ะ C H E A T แปลว่าฉ้อโกงนะคะ คำที่สอง S H E E T แปลว่าแผ่นนะคะ เช่นแผ่นกระดาษนะคะ หรือบางครั้งนะคะ ยังแปลว่าผ้าปูที่นอนได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูการออกเสียงที่ถูกต้องของ flashcard คู่ที่สองกันเลยค่ะ C H E A T ออกเสียงว่า sheet นะคะ ส่วนอีกคำค่ะ S H E E T ออกเสียงว่า sheet นะคะ ติวเตอร์มั่นใจเลยค่ะว่าทุกคนสามารถออกเสียงได้ถูกต้องอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมคะสำหรับแฟลชคู่ที่สองนี้ ค่ะเดี๋ยวเรามาดู flashcard คู่ที่สามกันต่อเลยนะคะคำแรกค่ะ C H E A P แปลว่าราคาถูกนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคำค่ะ S H E E P แปลว่าแกะ แต่ไม่ใช่แกะแบบแกะของขวัญนนะคะ เป็นแกะที่เป็นสัตว์นะคะ เอาละค่ะ มาดูเฉลยเลยนะคะคำแรกนะคะ C H E A P ออกเสียงว่า sheep ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งคำค่ะ S H E E P ออกเสียงว่า sheep ค่ะ Flashcard คู่ที่สี่นะคะคำแรกมาเลยค่ะ C H O P แปลว่าสับนะคะ เราจะใช้คำนี้ในการที่เราทำอาหารนะคะ อีกคำค่ะ S H O P แปลว่าร้านค้านะคะ ร้านที่คุณเข้าไปช้อปปิ้งบ่อยๆ นั่นแหละค่ะ ติวเตอร์มั่นใจนะคะว่า Flashcard คู่นี้นะคะ ทุกคนจะตอบได้แน่นอน แต่ว่าถึงอย่างนั้นนะคะ ติวเตอร์ก็จะยังเฉลยอยู่ดีนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนให้ทุกคนได้ดูเสียงที่ถูกต้องกันค่ะ C H O P ออกเสียงว่า shop คำที่สองนะคะ S H O P ออกเสียงว่า shop ค่ะ มาถึง flashcard คู่สุดท้ายคู่ที่ห้านะคะ ติวเตอร์อยากจะพาทุกคนมาดูคู่นี้นะคะ เป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่จะไปดูเทคนิคอื่นๆในการออกเสียงภาษาอังกฤษค่ะ มาเลยค่ะสำหรับคำแรกในคู่สุดท้ายนะคะ C H E C K แปลว่าตรวจสอบนะคะ อีกหนึ่งคำค่ะ S H A K E แปลว่าเขย่านะคะ คราวนี้มาดูเสียงกันค่ะว่าเสียงที่ออกนั้นเป็นยังไงค่ะ C H E C K ออกเสียงว่า check ส่วนอีกหนึ่งคำค่ะ S H A K E ออกเสียงว่า shake นอกเหนือจากการออกเสียงพยัญชนะให้ถูกต้องและชัดเจนแล้วนะคะ การ stress เสียงหรือการเน้นหนักในเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยก็มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราพูดภาษาอังกฤษนะคะ จะทำให้คนเข้าใจเรามากขึ้น โดยเฉพาะคนต่างชาติที่เราสนทนาด้วยนะคะ ถ้าเรา stress เสียงได้ถูกต้องได้ถูกจุดนะคะ เราก็จะดูมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นด้วยค่ะค่ะ แล้วการออกเสียง stress เนี่ยนะคะทำได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูคำศัพท์ที่ติวเตอร์เตรียมมาให้ทุกคนในวันนี้เลยค่ะ แต่ว่าติวเตอร์นะคะจะขอแบ่งคำศัพท์เป็นสามแบบนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ แบบสองพยางค์ แบบที่สอง แบบสามพยางค์ และสามแบบสี่พยางค์ค่ะ แบบสองพยางค์ก็ยังสามารถแบ่งเป็นอีกสองแบบได้นะคะ ก็คือคำนามค่ะ หรือเรียกว่า noun อีกแบบหนึ่งก็คือคำกริยาหรือ verb ค่ะ ซึ่งสองพยางค์แบบนี้นะคะ เราจะเน้นที่พยางค์แรกเป็นหลักนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ คำว่า picture คำที่สอง minute คำที่สาม money คำที่สี่ doctor คำที่ห้า water คำที่หก happy คำที่เจ็ด yellow คำที่แปด youthful คำที่เก้า formal คำที่สิบ tiring สำหรับคำกริยาแบบสองพยางค์นะคะ เราจะเน้นหนักที่พยางค์ที่สองค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ คำที่หนึ่ง design คำที่สอง forget คำที่สาม explain คำที่สี่ arrive คำที่ห้า repeat อย่างไรก็ตามนะคะ เราไม่สามารถที่จะใช้กฎพวกนี้ได้กับทุกคำศัพท์ในภาษาอังกฤษ เพราะว่ามีบางคำศัพท์นะคะที่เป็นข้อยกเว้น ติวเตอร์เลยนำตัวอย่างมา สี่ คำศัพท์ค่ะ โดย สอง คำศัพท์แรกนะคะ คำว่า hotel และคำว่า exam นะคะ เป็นคำนามค่ะ แต่ว่าเน้นนะคะพยางค์ที่สอง ส่วนอีกสองคำที่ติวเตอร์นำมานะคะ คำแรกคือคำว่า happen และอีกคำคือคำว่า finish นะคะ จะสังเกตได้ว่าติวเตอร์นะคะ เน้นเสียงหนักไปที่พยางค์แรกค่ะ ทั้งๆที่เป็นคำกริยา ต่อไปนะคะ เป็นคำศัพท์แบบสามพยางค์ค่ะ ซึ่งคำศัพท์แบบสามพยางค์เนี่ยนะคะ สามารถที่จะ stress ได้ทุกพยางค์เลย เราจะต้องเน้นนะคะในการฝึกฝนเพื่อที่จะจำได้แม่นยำค่ะ คำศัพท์สามพยางค์แบบเน้นพยางค์แรก anyone beautiful possible คำศัพท์สามพยางค์แบบเน้นพยางค์ที่สอง computer tomorrow expensive คำศัพท์สามพยางค์แบบเน้นพยางค์ที่สาม afternoon employee Japanese สำหรับคำศัพท์แบบสี่พยางค์นะคะ ส่วนมากการ stress เสียงหรือการเน้นเสียงหนักนะคะ จะอยู่ตรงกลางค่ะ เราจะไม่เน้นเสียงหนักที่พยางค์แรกหรือพยางค์สุดท้าย ดูตัวอย่างตามนี้นะคะ information communicate Photographer นอกจากนี้นะคะติวเตอร์ยังมีเทคนิคแถมมาให้อีกหนึ่งเทคนิคเลยนะคะสำหรับคนที่เจอคำศัพท์ที่มีหลายๆพยางค์นะคะ โดยเฉพาะคำไหนที่ลงท้ายด้วย T I O N S I O N และ C I A N นะคะ จะบอกว่าการ stress เสียงหรือการเน้นเสียงหนักเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับคำนั้นๆเลยค่ะ เช่น transportation discussion politician เอาละค่ะ เมื่อเราฝึกได้แบบนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนำไปใช้กันในชีวิตจริงด้วยนะคะ แล้วติวเตอร์จะบอกเลยค่ะว่าจะเหมือนเราจบมาจากต่างประเทศเลยค่ะสำหรับในหัวข้อต่อไปนะคะ ที่ติวเตอร์จะสอนคือการใช้น้ำเสียงนะคะ แต่ไม่ใช่การใช้น้ำเสียงในคำศัพท์อย่างเดียวแล้วอาตอนนี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้การใช้น้ำเสียงกับการพูดในประโยคค่ะ ซึ่งนะคะการใช้น้ำเสียงนะคะ ในประโยคภาษาอังกฤษจะมีด้วยกันสี่แบบหลักๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แบบที่หนึ่ง ลดเสียงต่ำลงหรือ falling intonation นะคะ เป็นการลดเสียงจากเสียงสูงลงมาต่ำนะคะ ตัวอย่างเช่น Who are you? แบบที่สอง น้ำเสียงแบบไต่ขึ้นหรือ raising intonation จะเป็นการใช้น้ำเสียงนะคะ จากระดับปกติไต่ขึ้นสูงขึ้นเป็นลำดับค่ะ ตัวอย่างเช่น Are you okay? แบบที่สามนะคะ น้ำเสียงแบบพุ่งขึ้นนะคะ หรือแบบ take off เป็นการใช้น้ำเสียงจากต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดนะคะ หรือจากระดับปกติขึ้นไปสูงสุดอย่างรวดเร็วนะคะ ตัวอย่างเช่น for me และแบบที่สี่นะคะ เป็นน้ำเสียงแบบดิ่งลงค่ะ เป็นการใช้น้ำเสียงจากน้ำเสียงที่สูงที่สุดลงต่ำสุดนะคะ ตัวอย่างเช่น don't do that เราเรียนรู้เรื่องการใช้เสียงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการแสดงความรู้สึกกันบ้างดีกว่าค่ะ หรือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า feeling expression นะคะ การแสดงความรู้สึกเนี่ยค่ะ จะแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจน ถ้าเราแสดงความรู้สึกดีใจหรือว่าเสียใจค่ะ ซึ่งการพูดแสดงความรู้สึกนะคะ อย่าลืมที่จะใส่ความจริงใจลงไปด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราไปงานรับปริญญาของเพื่อนนะคะ เราก็สามารถที่จะพูดได้ว่า congratulations congratulations ยินดีด้วยนะ หรือเราจะพูดอีกแบบหนึ่งก็ได้ค่ะ เช่น congratulations on your success congratulations on your success ยินดีกับความสำเร็จของเธอด้วยนะคะ ส่วนการพูดการแสดงความเสียใจนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าแมวของเพื่อนเราหายออกไปจากบ้านนะคะ เราก็สามารถพูดกับเพื่อนเราได้ว่า sorry sorry เสียใจด้วยนะ หรือเราจะพูดว่า I'm sorry to hear that I'm sorry to hear that ก็ได้นะคะ แปลว่าฉันเสียใจด้วยนะที่ได้ยินแบบนั้น นอกจากการพูดแสดงความดีใจและเสียใจแล้วนะคะ เรายังสามารถที่จะพูดแสดงความพอใจหรือไม่พอใจได้ด้วยค่ะ เราไปดูตัวอย่างการพูดแสดงความพอใจกันเลยนะคะ เช่น great great เยี่ยมเลย หรือจะเป็น well done well done ทำดีมาก how nice how nice ดีอะไรอย่างนี้นะ หรือจะเป็น that's fantastic that's fantastic แปลว่าเลิศมากเลย สำหรับในกรณีที่เราจะพูดแสดงความไม่พอใจนะคะ เราก็สามารถใช้ประโยคเหล่านี้แสดงความไม่พอใจของเราได้ค่ะ เช่น awful awful แย่จังเลย หรือจะเป็น how terrible how terrible มันแย่อะไรขนาดนี้นะ และคำนี้ค่ะ I am very disappointed I am very disappointed ฉันรู้สึกผิดหวังมากเลยล่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถแสดงการให้กำลังใจนะคะ ในกรณีที่เราได้ยินข่าวคราวของเพื่อนเราหรือคนรักเราเจ็บป่วยนะคะ เราก็เอาประโยคเหล่านี้ไปใช้ได้ค่ะ เช่น get well soon get well soon หายไวๆนะ หรือจะเป็น I hope you get better soon I hope you get better soon ฉันหวังว่าเธอจะหายขึ้นในเร็วๆวันนี้นะ และสุดท้ายนะคะ ในกรณีที่เราต้องการจะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ หรือเสนอตัวช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ประโยคเหล่านี้ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น Would you mind helping me with my homework? Would you mind helping me with my homework? ช่วยฉันทำการบ้านหน่อยได้ไหมล่ะ หรือจะเป็น Could you do me a favor? Could you do me a favor? ช่วยฉันหน่อยได้ไหม และนั่นเป็นทั้งหมดนะคะที่ติวเตอร์เอามาฝากค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะติวเตอร์ขอทบทวนบทเรียนก่อนค่ะ หนึ่ง การใช้เสียง ซี เอช และใช้เสียง เอส เอช นะคะ สอง เป็นการเน้นหนักนะคะ หรือการ stress เสียงค่ะ โดยคำนามนะคะสองพยางค์จะเน้นเสียงหนักที่พยางค์แรก ส่วนคำกริยานะคะ จะเน้นเสียงหนักที่พยางค์ที่สอง ส่วนคำศัพท์แบบสามพยางค์นะคะ จะสามารถ stress เสียงหนักได้ทุกตำแหน่งค่ะ จะต้องอาศัยการฝึกฝนหน่อยนะคะทุกคนสำหรับคำศัพท์สี่พยางค์นะคะ จะเน้นเสียงหนักที่พยางค์ตรงกลางเป็นหลักค่ะ และในกรณีที่นะคะเราเจอคำศัพท์โดยที่มีคำลงท้ายด้วย ที ไอ โอ เอ็น เอส ไอ โอ เอ็น และ ซี ไอ เอ เอ็น นะคะ การเน้นเสียงหนักเนี่ยจะอยู่ที่พยางค์ที่อยู่ติดกับคำเหล่านี้ค่ะ สาม การใช้น้ำเสียง สี่ แบบนะคะ หนึ่ง น้ำเสียงแบบลดต่ำลง สอง น้ำเสียงแบบพุ่งขึ้น สาม น้ำเสียงแบบไต่ขึ้น และ สี่ น้ำเสียงแบบดิ่งลงค่ะ สุดท้ายข้อที่สี่ เป็นการแสดงความรู้สึกนะคะ หรืออารมณ์เราเรียกว่า feeling expression ค่ะ เป็นการแสดงความรู้สึกอารมณ์ในสถานการณ์ต่างๆค่ะ ค่ะ มาถึงกิจกรรมส่งท้ายบทเรียนนะคะ ซึ่งเราได้ทำแบบทดสอบตอนต้น อี พี ไปแล้ว และตอนนี้ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะมาเฉลยคำตอบกันค่ะ จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว Which word is pronounced with sh sound? A. Seat, seat. B. Ship, ship. C. School, school. D. Stop, stop. ใครเลือกข้อ B ยินดีด้วยค่ะ Congratulations คุณได้หนึ่งคะแนน ไปต่อข้อที่สองกันเลยค่ะ Which word has the right stress? A. Dessert, dessert. B. Object, object. C. Pie, pie. D. Correct, correct. ข้อที่ถูกต้องคือข้อ A ค่ะ เพราะเป็นคำนามสองพยางค์จะต้องเน้นหนักที่พยางค์แรกค่ะ Which sentence has the correct intonation? A. Are you sure? Are you sure? B. Is that your mom? Is that your mom? C. What do you want? What do you want? D. Why does she like that? Why does she like that?
ข้อ สาม ตอบข้อ C ค่ะ เพราะเป็นการใช้เสียงลดต่ำแบบขั้นบันได And I won the first prize of singing contest last night. I won the first prize of singing contest last night. Jane แอนพูดว่า ฉันชนะรางวัลที่หนึ่งในการแข่งขันร้องเพลงเมื่อคืนนี้ ถ้าเราเป็นเจน เราควรตอบว่าอย่างไรดีคะ A I wish you good luck. I wish you good luck. B Oh, that's not my business. Oh, that's not my business. C I'm glad to hear that. I'm glad to hear that. D I'm terribly sorry. I'm terribly sorry. คำตอบที่ถูกต้องคือ C เพราะเป็นข้อเดียวนะคะที่แสดงความยินดีค่ะ ส่วนข้อ A นะคะ I wish you good luck แปลว่า ขอให้เธอโชคดีนะ ซึ่งแข่งมาแล้วค่ะ เราไม่ต้องอวยพรกันแล้วเนาะ ข้อ B Oh, that's not my business แปลว่า โอ้ นั่นไม่ใช่ธุระอะไรของฉันเลย แหมใจร้ายไปหน่อยนะคะ ถ้าตอบแบบนั้น และข้อ D I'm terribly sorry แปลว่า ฉันเสียใจด้วยจริงๆนะ ชนะขนาดนี้ไม่ต้องเสียใจแล้วค่ะ ต้องดีใจนะคะ ห้า Mali's father has an accident and now he is in the hospital. What should you say to Mali? Mali's father has an accident and now he is in the hospital. What should you say to Mali? พ่อของมาลีนะคะ เกิดอุบัติเหตุ และตอนนี้เขาอยู่ที่โรงพยาบาล เราควรจะพูดอย่างไรกับมาลีดีคะ A. That's awful. That's awful. B. That's brilliant. That's brilliant. C. That's good news. That's good news. D. I hope he gets well soon. I hope he gets well soon.
คำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ ก็คือข้อ D ค่ะ เราควรให้กำลังใจมาลีและพ่อนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าข้ออื่นแปลว่าอะไรนะคะ ข้อ A that's awful แปลว่า นั่นมันแย่มากเลยนะ ค่ะ มาลีก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าแย่ ไม่ต้องซ้ำเติมก็ได้ค่ะ ข้อ B that's brilliant แปลว่ามันสุดยอดไปเลย ถ้าตอบแบบนี้คิดว่ามาลีคงโกรธเราแน่ๆนะคะ และข้อ C that's good news แปลว่า นั่นเป็นข่าวดีนะ ตอบแบบนี้มาลีเลิกคบแน่นอนเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนจะได้คะแนนเต็ม ห้า ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ ติวเตอร์นะคะ ยังมีบทเรียนสนุกๆมาให้ทุกคนได้ทำอีกนะคะ แต่สำหรับวันนี้ค่ะ ติวเตอร์ต้องขอลาไปก่อน แล้วเรามาพบกันใน อี พี ที่สองนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ บ๊ายบาย